อุดมมงคล มหาฤกษ์ กตเวทิตาเบิกเลิศฟ้า ศิษยานุศิษย์ ร่วมใจมา ทุกทิสา กระจ่างแจ้ง อนุพร โอกาสนี้ขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ขออำนวยพรไปยังคุณโยมสาธุชน ผู้ เป็นศิษยานุศิษย์ของวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ทุกคนทุกท่าน และขอ อำนวยพร ไปยังคุณโยม ผู้ศึกษา บาลีศึกษาหรือบส ระดับชั้นที่3คุณโยม ผู้มีจิตใจตั้งมั่น ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบทอดธรรมะ พร้อมทั้งนักเรียนที่ได้เข้ารับ ทุนการศึกษาจากโรงเรียน วัดป่าประดู่ ทุกคนทุกท่าน สำหรับใน วันนี้ ทางวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ได้มีการจัด งานประจำปี ในนามวันกตเวทิตานุสรณ์ พร้อมทางมอบทุนการศึกษา ประจำปี 2567 ซึ่งตรงกับวันที่ 10 มิถุนายน ของทุกปี ตามที่พระเดชพระคุณ พระเทพคุณาทาน อภัยอภโยเปรียญธรรม4ประโยค อดีตเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวง และที่ปรึกษาคณะจังหวัดระยอง ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยอง ท่านเป็นผู้มีความเมตตาอย่างสูง ได้มีความคิดริเริ่มในการจัดตั้งกองทุนการศึกษา สำหรับพระภิกษุสามเณรของวัดป่าประดู่พระอารามหลวง และนักเรียนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี มีความตั้งใจใฝ่ศึกษา ประพฤติตนเป็นคนดี และเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นในสังคม ด้วยเหตุผลดังกล่าว พระครูโสภิตปัญญากร เจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรูปที่ 9 รูปปัจจุบัน และเจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง จึงได้สานต่อเจตนารมณ์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพคุณาทาน เพื่อเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจให้กับพระภิกษุสามเณร และนักเรียนนักศึกษา ในวันที่ 10 มิถุนาของทุกปีนั้น ซึ่งในการนี้ ได้มีการจัดพิธีในการมอบทุนการศึกษาในเวลา 8:30 น.โดยพระเดชพระคุณ ผู้มีเมตตาธรรมมามอบทุนให้กับท่านทั้งหลายในโอกาสนี้ คือท่านพระเทพสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดระยอง เจ้าวาดวัดเนินพระ ซึ่งท่านกำลังเตรียมพร้อมในการเดินทางมา อย่างวัดป่าประดู่พระอารามหลวง โดยสำหรับวันนี้มีทุนการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์ จำนวน 9 รูปที่ได้ศึกษาภาษาบาลี เป็นปริญญาธรรมชั้นต่างๆ พร้อมทั้ง คุณโยมผู้ศึกษาบสศึกษา จำนวน1ท่าน และนักเรียนวัดป่าประดู่ จำนวน 24 คนในการรับทุนในโอกาสนี้ สำหรับรายนามพระภิกษุ ที่ได้เข้ารับทุนจากพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองนั้น มีรายนามเบื้องต้นดังต่อไปนี้ ลำดับที่1พระมหาสุเมธสิริปัญโย ลำดับที่2พระมหาสุวิทย์ปัญญาวุฒโธ ลำดับที่3พระมหาสมปัญญาวโร ลำดับที่4พระสิทธิพรสิทธินายโก ลำดับที่5พระอธิวัตติขวีโล ลำดับที่6พระกรวิทธรรมกาโม ลำดับที่7พระธนกิจธรรมเศรษโถ ซึ่งพระคุณเจ้าอีก2รูปกำลังดำเนินกิจกรรมอยู่คือท่านพระประหลัดธงชัยปุญญเทโช ส่วนสำหรับคุณโยมที่ได้เข้ารับ ใน การศึกษาบาลีศึกษานั้น คือคุณโยมประหยัดชนะนา ได้ศึกษาบาลีศึกษาชั้นที่3และนักเรียนวัดป่าประดู่พระอารามหลวงจำนวน24ทุน ประกอบด้วย เด็กหญิงชุติมัน ธารธนะสารธนะ ลำดับที่2เด็กหญิงพลอยรุ้งพิพัฒน์ผล ลำดับที่3เด็กชายธีรพัฒน์กุดหอม ลำดับที่4เด็กหญิงรสรินศรีมาพันธ์ ลำดับที่5เด็กหญิงขวัญพิชาขออภัยขวัญพิชาพงพิพัฒน์ ลำดับที่6เด็กหญิงพันนิพา จันทรเสนา ลำดับที่7เด็กชายสุพันศักดิ์ ถาวร ลำดับที่8เด็กชายอนุรักษ์พอใจ ลำดับที่9เด็กหญิงปาริตาสุขสบาย ลำดับที่10เด็กหญิงกัญญาวีมนเทียน ลำดับที่11เด็กหญิงกวินทิพย์ ล้วนสิริภาค ลำดับที่12เด็กหญิงทิติยาลายป่าตาล ลำดับที่13นางสาวทิตาพร นาสัง ลำดับที่14นางสาวพุธิตาอุทกภาส ลำดับที่15นางสาวชนันชิดา จุไรทอง ลำดับที่16นายวินโสมอิน ลำดับที่17นายภูรินทร์มณีโชติ ลำดับที่18นางสาวพิรินดาสุขเปี่ยม ลำดับที่19นางสาวพัสราพิลาภ ลำดับที่20นางสาวปุญญาพรสงวนรัตน์ ลำดับที่21นางสาวกชกร ชื่นอารมณ์ ลำดับที่22นางสาวจินิสตา แสงโรจน์ ลำดับที่23นางสาวอมิตาคำรังสี ลำดับที่24นางสาวอรวรรณรัตนสุวรรณ ทั้ง24ทุนได้รับความเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์จากพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร ซึ่งสำหรับวันนี้ คุณโยม สุมารีสุขสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าประดู่ ได้มาเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนทั้ง24ทุน ขออนุโมทนาสำหรับวันนี้ทางคุณโยมพิสมัยสุภนันตฤกษ์กรรมการบริหารโรงแรมโนโวเทลระยองสตาร์คอนเวนชั่น จะได้มาเป็นประธาน ในการจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรพีเพชรรัตน์พระพุทธยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเมื่อพุทธศักราช 2555 ซึ่ง เมื่อสักครู่นี้ทางคุณโยมพิสมัยสุภนันตฤกษ์ได้ บริจาคทรัพย์ เป็นปัจจัยจำนวน 100,000 บาทนะก็ขออนุโมทนากับครอบครัวสุภนันตฤกษ์โดยการนำของคุณโยมพิสมัยสุภนันตฤกษ์ไว้ณโอกาสนี้ก็จะได้สมทบทุนในการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนสืบต่อไปขออนุโมทนาในปัจจัยจำนวน 100,000 บาทเมื่อดังกล่าว ขออนุโมทนากับคุณโยมที่ ได้ มีความตั้งใจนะโยมนะเดินทางมา ร่วม ในวันกตเวทิตานุสรณ์เป็นการแสดงออกถึงคุณงามความดีที่ อดีตหลวงพ่อท่านเจ้าวาดพระเทพคุณาทาน อภัยอภโยเปรียญธรรมสี่ประโยค ได้เล็งเห็นความสำคัญของบุตรหลาน ชาวระยองของเรา
สำหรับในโอกาสนี้ขออนุญาตได้ นำสู่การเตรียมความพร้อมในเบื้องต้น วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับใช้ศัพท์คำที่มีความหมาย มีคุณค่า แล้วก็บ่งบอกถึงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อผู้มีพระคุณ ถือว่าหลักธรรมตรงนี้เป็นหลักธรรมที่มีความสำคัญ ของความเป็นคนเป็นมนุษย์ด้วย วันนี้นะครับเป็นวันกตเวทิตานุสรณ์ นะครับซึ่งระลึกถึงบุคคลที่ได้สร้างคุณูปการไว้ นะครับที่มีความสำคัญ มีการมอบทุนการศึกษาในเบื้องต้นด้วย นำเรียนสำหรับท่านที่มาถึงแล้วขออนุญาตได้ เรียนเชิญนะครับ เข้าสู่ความพร้อมสำหรับพิธีการวันนี้ ซึ่งในวันนี้ได้รับเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์จากพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยอง นะครับเจ้าวาดวัดเดินพระ แล้วก็ในส่วนสำคัญของทางวัดป่าประดู่พระรามหลวงโดยหลวงพ่อนะครับท่านพระครูโสภิตปัญญากรพระเจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง เจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวงนะครับ ในเบื้องต้นนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะท่านผอ.จรัญ พิญญวัย วันนี้ก็ได้มาช่วยนะฮะทำหน้าที่เป็นพิธีกรอีกท่านหนึ่ง ก็จะมีรายละเอียดที่จะใช้ช่วงเวลาดังกล่าวนี้ฮะได้นำเรียนสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าภาพอาหารข้าวหวานต่างๆขออนุญาตได้ข่าวขอบพระคุณรวมไว้ก่อนนะเดี๋ยวท่านผอ.จรัญก็จะลงรายละเอียดแล้วก็นะครับนำรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้อง วันนี้จะมีพิธีนะครับเริ่มแรกนะฮะก่อนเข้าสู่วิทยานในเวลา 10 นาฬิกา พิธีนั้นจะเริ่ม 10 นาฬิกานะฮะแต่ก่อนหน้านั้นจะเป็นพิธีในการมอบทุนการศึกษาพระภิกษุและนักเรียนนักศึกษานะฮะ นะครับแด่พระเดชพระคุณ นะครับพระเทพสิทธิเวทีที่หนึ่งท่านจะได้เป็นประธานในการมอบทุนการศึกษาดังกล่าวสำหรับพระภิกษุนักเรียนนักศึกษา นะครับ ซึ่งจะมีพิธีมอบก่อน ซึ่งจากนั้นก็ในพิธีการเราจะเข้าสู่พิธีในช่วงประมาณ 10 นาฬิกา วันนี้จะมีการถวายปัจจัยบูชาสำคัญเพื่อเข้ากองทุนพระภิกษุอาพาธนะครับจำนวน 10,000 ด้วยโดยท่านพระครูโสภิตปัญญากรท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวัดวัดป่าประดู่พระรามหลวงนะครับจะได้น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองถือว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนสำคัญสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะภิกษุสามเณรนะที่อาพาธก็จะเป็นการนะฮะระดมพลังแห่งศรัทธาประสาทะอีกส่วนหนึ่งด้วย จากนั้น 10 นาฬิกาวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านคุณพิสมัยสุบนันตฤกษ์กรรมการบริหารโรงแรมโนโวเทลระยองสตาร์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์วันนี้เป็นประธานนะครับในพิธีการนะฮะ จึงจะมีการประกอบพิธีในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยดังกล่าวด้วยนะครับ ถวายการต้อนรับถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองนะครับได้มีเมตตาท่านเดินทางจากนะครับวัดโพงช้างเผือกวันนี้โดยคณะสงฆ์ภาค 13นะฮะก็มีการจัดพิธีสำหรับพระสังฆาธิการรุ่นใหม่ชุดใหม่มาด้วยนะครับ ก็ท่านได้ เดินทางไปที่วัดพงช้างเผือกนะครับ ในพิธีการดังกล่าว ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคุณพลอยณภัทรทรัพย์ไพบูลย์คุณพึ่งร้านเจแตน นะครับเป็น นะฮะจากศูนย์การค้าระยองฮะจำหน่ายของฝากต่างๆที่มีคุณภาพวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านและท่านก็ได้นำข้าวสารมาทั้งหมด300ถุงนะฮะ300ถุงนะครับมาน้อมถวาย นะครับที่วัดป่าประดู่พระรามหลวงด้วยนะครับขอทุกให้ท่านจงได้มีความสุขในวันเกิดของท่านนะครับ ได้รับนะฮะความอนุเคราะห์ด้วยศรัทธา ว่าที่วัดป่าประดู่พระรามหลวงนี้นะครับในครอบครัวของคุณพิสมัยสุบนันตฤกษ์ ท่านได้ดูแลจัดสรรนะครับนะบูรณะนะแล้วก็ดูแลในการที่จะนะครับพัฒนาของวัดป่าประดู่หลายๆรายการเช่นภายในพระอุโบสถก็มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะฮะภายในวัดก็มีการปรับจุดต่างๆนะซึ่งมีลักษณะของความเป็นนวัตกรรมสมัยใหม่นะฮะนะครับการก่อสร้างการปรับปรุงต่างๆก็เหมือนกับเป็นลักษณะของวิวัฒนาการทางด้านที่มีการพัฒนาทางด้านโรงแรมท่านที่เข้ามาก็จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงตรงนี้ด้วยวันนี้ทราบว่าคุณพิสมัยสุมนันตฤกษ์และ ในตระกูลในครอบครัวของท่าน ได้มีจิตศรัทธาเป็นกุศลและเจตนาถวายปัจจัยบูชามาเพื่อการนี้อีกจำนวนถึง 100,000 บาทซึ่งท่านเองก็ให้ความนะครับอนุเคราะห์มาโดยตลอดนะครับไม่มีการทิ้งช่วงนะเรียกว่าเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องกันมายาวนาน นะฮะในทุกๆเรื่องท่านเองเป็นตระกูล เรียกว่าเป็นกหปัตตานีของระยองสุภาพสตรีก็ใช้คำว่ากหปัตตานีที่ใจบุญใจกุศลอย่างยิ่งนะครับบางทีทางวัดทางหลวงพ่อไม่ได้ร้องขอแต่ท่านก็นะครับแสดงความจำนงแสดงความประสงค์เรียกว่าเป็นกุศลเจตนาเกิดขึ้นจริงๆด้วยในส่วนนั้นนะครับเพราะนั้นก็นำเรียนในเบื้องต้นเดี๋ยวนี้ทุกนี้ผมก็ขออนุญาตได้เกริ่นไว้ช่วงนี้ก่อนนะครับในช่วงพิธีการ ถ้าจะให้ท่านผอ.จรัญนะครับได้ นะครับ กล่าวถึงในส่วนของผู้ที่นำอาหารข้าวหวานนะฮะขอขอบพระคุณโมทนาบุญด้วยฮะเจ้าภาพอาหารข้าวหวานผลไม้น้ำแข็งเครื่องดื่มทุกชนิดด้วย ครับก็นิมนต์พระสงฆ์นะครับที่จะได้เข้ารับ ทุนการศึกษานะฮะนิมนต์ประจำอย่างสถานที่ได้เลยนะครับในโอกาสนี้นะฮะก็จะเริ่มจากพระสงฆ์ก่อน นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ ขอนิมนต์นะนิมนต์นะครับ พระภิกษุที่จะเข้ารับทุนการศึกษาประกอบด้วยพระมหาสุเมธสิริปัญโยพระมหาสุวิทย์ปัญญาวุฒโธพระมหาสมปัญญาวโรพระทิวัฒน์ ติกขวีโรพระกรวิทย์ธรรมกาโมพระธนกฤษธรรมเศรษโธและมีฆราวาสหนึ่งท่านนะครับที่เรียนบาลีศึกษาคุณประหยัดชนะนา เชิญครับ ส่วนลูกๆนั้นพร้อมแล้ว ครับ เดี๋ยวเราเริ่มมอบทุนกันก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวพิธีการก็ค่อยต่อมา วันนี้ก็เรียนอีกครั้งหนึ่งว่า นะครับเรามีพระสังฆาธิการพระเถระ ที่เป็นพระบูชาในรุ่น 51 2559 นะซึ่งวันนี้ก็จะมีมาร่วมประชุมด้วย ก็ขอถวายการต้อนรับถวายความเคารพแล้วก็ได้ใช้สถานที่ที่วัดป่าประดู่พระรามหลวงเป็นสถานที่ของการประชุมหารือ นะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ รุ่นพระบูชารุ่น 51 ก็ นะครับ แข่งขันแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆได้มีการประชุมได้หารือที่ประชุมของมติ นะฮะแล้วก็ได้ร่วมในการประชุมตลอดมาด้วยนะครับ ครับก็คงน่าจะพร้อมจากนี้ไปนะครับ ขออนุญาตเข้าสู่การ นะครับเข้าสู่งานสำคัญที่แดงพลังแห่งความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกเวทิตา ความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี หลวงพ่อพระพุทธทาสบอกว่า ไม่มีอะไรเกินคำว่าดีและวันนี้สิ่งที่ดีที่ปรากฏที่เราได้กระทำขึ้นมานั้นได้ตอบสนองแล้วนะครับและจากนี้ไปคงพร้อมนะครับผมขออนุญาตได้เข้าสู่พิธีการในเบื้องต้นในการที่จะได้เข้ารับมอบทุนการศึกษา นะฮะโดยรับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองนะครับ ในชุดแรกนั้นนะครับจะเป็น พระสงฆ์ขอถวายรายนามดังต่อไปนี้เพื่อเข้ารับมอบทุนการศึกษาดังกล่าวนะครับดังต่อไปนี้ครับ ขอนิมนต์นะครับท่านพระมหาสุเมธสิริปัญโย รูปที่หนึ่งครับ ตามด้วยท่านพระมหาสุวิทย์ปัญญาวุฒโธ รูปที่สอง รูปที่สามท่านพระมหาสมปัญญาวโร รูปที่สี่พระธิวัฒน์ติขาวีโร รูปที่ห้าพระกรวิกธรรมกาโม รูปที่หกพระธนกฤษธรรมเสโทครับ และจะมีฆราวาสหนึ่งท่านที่ศึกษาบาลีศึกษานะครับ นางประหยัดชนะนาครับ ท่านเดียวเลยนะฮะ โอ้โหได้เรียนบาลีศึกษาด้วยนะครับ สุดยอดนะฮะ นะครับไม่แต่เฉพาะภิกษุสามเณรเท่านั้นที่เรียนบาลีศึกษาบาลีนะครับฆราวาสก็มีนี่เป็นสุภาพสตรีด้วย นะครับ จากนั้นก็จะเป็นการมอบทุนสำหรับ นักเรียนนักศึกษา นะครับท่านผอ.จรัญเตรียมเลยครับ
ครับนักเรียนจากเรียน วัดป่าประดู่นะครับเด็กหญิงชุติมันสารธนะครับ เด็กหญิงพลอยลุงพิพัฒน์ผล ชั้นม.1 นะครับเด็กชายธีรพัฒน์กุดหอม เด็กหญิงรสรินศรีมาพันธ์ เด็กหญิงขวัญพิชาพงพัฒน์นะครับตามลำดับนะครับ เด็กหญิงพันนิพาจันทรเสนา เด็กชายสุพันศักดิ์ถาวร เด็กชายอนุรักษ์พอใจ เด็กหญิงปาริตาสุขสบาย เด็กหญิงกัญญาวีมนเทียนครับ เด็กหญิงกวินทิพย์ล้วนสิริภาพ เด็กหญิงทิติยาลายป่าตาล นางสาวทิตาพรนาสัง นางสาวพุทิตาอุทกภาส นางสาวชนันชิดาจุไรทอง นายวินโสมอิน นายภูรินทร์มณีโชติ นางสาวพิรินดาสุขปลื้ม นางสาวภัสราพิลาภ นางสาวบุญญาพรสงวนรัตน์ นางสาวกรกชกรชื่นอารมณ์ นางสาวจินิสตาแสงโรจน์ นางสาวอมิตาคำรังสี และนางสาวอรวรรณรัตนสุวรรณครับ
กับโอกาสนี้มอบทุนแล้วนะครับผมสืบเนื่องต่อเลยนะครับเรียนเชิญท่านปลัดพงศักดิ์คงธรัตน์ปลัดอาวุโสในนามท่านนายอำเภอเมืองระยองนะครับท่านอำเภออนุสรณ์แสงกล้านะครับในนามของท่านได้รับมอบถุงยังชีพเป็นตัวอย่างไว้ก่อน1ถุงนะครับเดี๋ยวจริงๆนั้นก็จะมีการมอบไปทาง ท่านรัฐบาลในทางต่างๆด้วย นะเดี๋ยวเชิญครับท่านปลัดครับในนามของท่านนายอำเภออนุสรณ์แสงกล้านายอำเภอเมืองระยอง รับถุงยังชีพจากพระเดชพระคุณนะครับ แล้วก็ จากนั้นจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเจ้าหน้าที่เตรียมไว้ด้วยนะฮะจะเป็นการน้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่เตรียมนะครับขอเรียนเชิญคุณพิสมัยสุมนันตฤกษ์กรรมการบริหารโรงแรมโนโวเทลระยองสตาร์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ครับได้เป็นผู้แทนของเราทั้งหลายน้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองประธานฝ่ายสงฆ์วันนี้ครับซึ่งท่านเองวันนี้ได้มีศรัทธา นะครับบริจาคปัจจัยบูชามาเพื่อการนี้ทั้งหมด 100,000 บาท แล้วก็ถ้ารวมๆตั้งแต่ต้นมานะฮะพอจรัน ก็คงจะเป็นตัวเลข เลข7หลัก <laughs> ตัวเลขสูงมากนะ น่าจะเป็น10แล้วละมั้งฮะหรือเกินไม่ทราบ นะครับพร้อมถวายเปล่งวาจาว่าสาธุ3 ครั้งพร้อมๆกันครับพร้อมสาธุสาธุ สา ธุครับ และหลังจากนั้นนะครับเราจะเตรียมเข้าสู่พิธีการครับผมใคร่ขอถวายรานาม นะพระสงฆ์พระสังฆาธิการท่านเจ้าคณะรองเจ้าคณะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะฮะท่านเจ้าคณะตำบล นะเป็นต้นนะครับ แต่ครู่หนึ่งจะได้ประจำอย่างอาสน์สงฆ์ในพิธีของการประกอบพิธีวันกตเวทิตานุสรณ์ ในวันนี้สืบจากนี้ไป คงจะมีการถวายปัจจัยเข้ากองทุน นะครับพระภิกษุอาพาธด้วย นะครับโอกาสนี้ขออนุญาตได้รัตนาด้วยความเคารพแด่ท่านพระครูโสภิตปัญญากร ท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวัดวัดป่าประดู่พระรามหลวงได้น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองนะครับ ก็จะเป็นกองทุนสำคัญครับ กองทุนนี้ ระดมเพื่อ นะครับสำหรับพระภิกษุอาพาธนะครับ ทุกคนระดมมือ นะครับน้อมไหว้ สา ธุ อันนี้เป็น เงินปัจจัยเข้ากองทุนนะครับของพระภิกษุอาพาธจำนวน 10,000 บาทครับ อันนี้เพิ่มเติมมาฮะขอประทานภัยอาจจะตกหล่นไปนิดหนึ่ง เพิ่มเติมจากกำหนดการที่กำหนดไว้เดิมถวายให้กับพระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองผู้เป็นประธานในกองทุนสำคัญ เพื่อนำไปใช้ ต่อไปนะครับ